วันนี้ พาเด็กๆปิดภาคเรียน มาเที่ยวน้ำตกเอราวัณ เด็กห้องม สี่ทับหนึ่งโรงเรียนอัมพวันลูกๆหลานๆ ตรากตรำจากการเรียนมานาน ก็เลยพามาพักผ่อน เที่ยวเล่นกันแบบสบายๆ ผ่อนคลายกันไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งเด็กที่เคย ย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ยังคิดถึงเพื่อนรุ่นเก่าๆกัน ครับ ครับ ครับบางคนว่ายน้ำไม่ไม่ค่อยเก่งก็ นั่ง นั่งห้อยแข้งห้อยขาไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ที่น้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ครับเนี่ย ก็มองดูน่าสนุกดี อันนี้จะมีการโชว์กระโดดน้ำกันแล้วครับ ไปแล้วครับหนึ่งท่านครับไอ้เจ้ากาก้า กา กาก้านี่ก็มหนึ่งนะครับมหนึ่งอันนี้มสี่ครับโดดไปแล้วครับ เอาครับอันนี้พี่สาวพี่สาวเจ้าก้าเตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวนะครับเอาครับนี่ครับตีลังกาครับเราต้องโชว์กันหน่อยต้องตีลังกาสไตล์เข่าครับเจ้าการ เอาครับเพื่อนคนอื่นเห็นอยากสนุกกันมั่งครับเนี่ย จบรายงานครับ